เอ้ยมาแล้ว
ไม่ไม่มอง อ่า
อ่ะหนึ่งสอง
ครับอยู่กับพวกเรานะครับ
เดี๋ยว ของของกูมันบ่เห็นว่ะของมึงอะ
เออนั่นแหละ ครับอยู่ พวกเราครับวันนี้มา
เออ
กินกันครับ
เอาไว้ เนี่ย สวัสดีครับ
ครับ
อยู่กับช่องบุญตอม channel ครับ
ครับนี่ก็ช่องด็อกเตอร์หยองนะครับ
ดรหยองมันนี่มาเอ้ยนี่เห็นแตาพักของหัวใจแล้ว
นี่เลยครับ
ว่ามีหยัง
มาสแต็กครับ
นี่
เนี่ย
สัว
เตรียมคุกมาครับ
โอ้
นี่
เบิดเลย
เวลาโอ้เอาฟังเสียงผมครับ
ฟังเสียงขูดโคกรถ
โอ้มันไล่แตก
เสียบแล้ว
เออเอาลองเลยนะ เดี๋ยวลองเลยนะ
นี่กับแก้มนี่มาละ ขี้นก
โอ้ขออนุญาตนะครับ
แคบหมู
ใส่มือ นี่ละไมโคร
อันนี้ผักอันนี้ผักยังก่อน
ตัวตัวแบบ
ตัวยังก่อน
ตัวแบบตัวผู้
ตัวผู้เออ
อืม
ขออนุญาตข้าวเดียวอย่ามา มัน
ฟังนะ
มัน
โอ้ อ้าว
อีสานเกินไป
ผมลำลำ
ของแท้เลย
อ่ะ เนี่ย ขอมาขอมา อืม อ่า
โอ้โห
อ่ะ ครับครับ
ครับขนาด
อืม เนี่ยน้องพี่น้องเอาบังกันละมั้ย เดียวเดียว
เดียวครับนี่
ต่างกันนะครับ น้องไม่ในวงการ
วงการเนี่ย
วงการยูทูบ ฝากติดตามด้วยนะครับขอเบอร์กันเลย
นี่ครับ มันดู เอ้ย
อืม
เอาเออมาเนี่ยอู้ตายแล้ว
ลืมเอาเรื่อง เอา ใส่มันลงไปคม
เฮี้ยงผม
ๆนี่ละก็เสีย
เบ้าไป
อืมมา
ไม่ไกลกัน
เนี่ย
งามหลาย
อืม โอ้
อ๋อ เป็นไงจ๊ะวะ
คือ
ออกมาเรื่อยเลยโอ้อื่นอื่นเหมือนนี่เอื่นไป
อืมเออพี่น้องนี่ แค่วันอื่น โอ้ น่ะ อืม
อืม น้ำเสียบ
กำลังดีเลย
เป็นไง
ปลาทู
ตำปลาร้านดังเวท
บ่บอก เอาครับ เนี่ย
กล้องหอยกูอยู่ต่ำเนี่ย เออ จังก็อีก ได้ไหมวะเนี่ย เลี้ยวเกินนี่แหละที่เด็ด คุณ นี่สุดแนว มาใหม่ครับ
ยังไงนะ มาละครับมาละกิโน สัวขอบคุณพี่น้อง
อืมกรอบเลย เออ
อืม ผมทำดี
ไม่อยากผ่าน เงย เงย อืม
เคยบ้านอยากกินเขาครับ หามาเลยครับมากิน
เปลี่ยน เปลี่ยนเมนูอาหาร
ไม่แบบ นี่แซ่บเลย
ภาษาเขาเลย
อืมอ่าแจกเลย อืม ไม่ตายเลย ว่าครับพี่น้อง
โคตรเนาะ
อ๋อ
โคตรเนาะ
ตัวนะ
กรอบ
อืมอากาศ
อ้อ สุดยอด ขม ปิดเลย อืม อย่าเอื้อ
อืมแต่ละลูก
หันกินง่ามขึ้นล่ะบันเทิงอ่ะเจ้า
อืม
ไปถึงใจได้นี่แหละ
อืม เฮ้ยวะ
เดี๋ยวลองดู
อืม
เออเนี่ย
อืม อืมรู้เลย เอามาเถอะ เอาเงินนะยำที่กว่าปะ
ก็จะได้ว่า บ่บอกน้ำ กล้องเลย
อืม
กินอย่างเดียว
เกลือครับ
ฟินนะเออฟิน
ทำปุ่มปุ่มมือบ้าง
ต้องอะไรกัน
ทำปุ่มปุ่ม
บ่อยากผ่า สุดยอด เห็นบ่ กินต่อกัน ครับฝาก ฝากติดตามนะครับ ช่อง บุญตอม channel ครับกับช่อง
ด็อกเตอร์หยองครับ
ด็อกเตอร์หยอง ไม่อย่างที่ต้องเดินดูตอนหยองว่ะ
ว่าหยองครับ
ว่าหยองครับใส่หัวไว้
นั่นนี่นะครับกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์น้ำกระดีด้วยครับ
ไปพอกันคลิปใหม่ครับ
อืมแล้วไง
มีแล้ว กินแล้ว ได้ไป สรรหาแนวมาให้กิน เฮ็ดไม่ไม่กินซูเบิง
อืม อืม
เรื่องอย่างอ่ะ
ไม่เหลือพี่น้องไปแล้ว ไปไปนะ